เลยเดินมาเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะวันนี้นะคะนี่ก็มาดูหน้างานนะคะ
เดี๋ยวก็มีคนมาขุดต่อแล้วล่ะ
ที่ลืมบองเผอิญว่า
เว้ยมืออื่นจะพูดเดียวเขาจักเลย
เอารถลงบ่อเมื่อวานแล้วนะคะแต่ว่า
ได้บ่หลายได้ร้อยรถหนึ่ง หน่อยๆนึงเดี๋ยวป้าให้เยอะ
ไม่ได้นะคะไม่ใช่ลูกรังนี้ก็เลยจะย้ายบ่อนะคะ
ว้ายหินเนี่ยบ่หนาเลย
ย้ายบ่อก็เลยมาขอ
บางๆเลย
ลูกรังนะคะ ดูนะคะ มาขอลูกรังนะคะ เพราะว่า บ่อนั้นไม่ได้เราก็ต้องย้ายนะคะเรามาดูบ่อใกล้ๆกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณทีมงานนะ
จมรถก็ดี
ค่ะนี่ก็ มาดูนะคะ มาดู
มันแดดมองป้ามันไผแฟนเดือดเติดนี่ละบริเวณมัน
ค่ะ มาดูก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นอยู่เนี่ยเนาะ
เฮ็ดไปแตะพี่
ขุดไม่รู้แต่เวลาดูนี่ใช่เลย
ต้อง ใช่ เออดูนี่ลูกรังอยู่ แต่ว่าเวลาขุดไปไม่รู้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะคะน้องก๊อฟนะ <laughs> มาไงมือหนึ่งแมคโคร
ผมยังว่าอยู่มันจะเป็นจังไดเนาะวะ
เป็นไง เป็นไงมั่งตรงเนี้ย
โอเคอยู่ได้อยู่ดอก
โอเค ก็ดีกว่าหันตรงนั้นหน่อยนึงเนาะ โอเคนะคะ <laughs> นี่ก็มาดูบ่อนั้นนะคะ ก็มันไม่มีลูกรังนะคะ ลูกรังนิดเดียวก็เลยพากันย้ายบ่อมา บ่อที่ซอนะคะ
หินบาง
ค่ะ
แสดงว่าบางเขาเลยน่ะเขามาขุดแล้วตรงนั้นน่ะเขาก็ขุดเอาหิน
อืม อืม
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเขาพูดว่า
อืม
ก็มาเดินเก็บกันรถ
อืม
เพิ่งของปลูกเขาปลูกมันเขาไม่พวกเขามาเหรอ
เนาะ เออ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็โออยู่ด้วยเนี่ย มันติดกันอยู่
เอารถไปรถ
<laughs> ที่มันติดกันอยู่เนี่ย
ครับ
เนาะ โอเคนะคะ เรามาลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เรา
ใกล้ๆกันนึงบ่ได้ง่ายไกล
ค่ะ โรงงานนะคะ ที่บ้านลืมบอง แต่ว่ามาหาบ่อดินที่วัดที่บ้านเลยค่ะยาย บ้านโนนปะคะ
จ้ะ บ้านสามแยกพิทักษ์
บ้านสามแยกพิทักษ์ หมู่ 6ค่ะ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณแม่นะคะ ที่ให้บ่อดินมานะคะ โห ไปหาสามบ้านเลยนะคะเพื่อจะได้บ่อดินนะคะ ก็มาลองดูบ่อนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บ่อแรกนะคะ ที่ลงไปมันลูกรังมันนิดเดียวนะคะ ก็มีแต่หินนะคะ มีแต่ดินนะคะ มันจะเหนียวแล้วมันก็ติดล้อติดรถอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่อยาก เพราะทำมันออกมาไม่ดีนะคะเนาะก็งานจะไม่ผ่าน นี่ก็เลยค่ะมา เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้หลังจากที่เราเสร็จคำพูทองหน้างาน แล้วก็มาวิ่งงานหมู่บ้านนะคะ งานโครงการเราเสร็จแล้วเมื่อวานนี้นี่ก็ย้ายรถมาประมาณ6 โมงเย็นนะคะ พอดีมาถึงแล้วก็ค่ำนะคะนี่ก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ก็ขึ้นรถมากับน้องแพทนะคะกับเจ๊กับ เฮียนะคะ แต่ว่าเรามาถึงมันมืดแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูบ่อดิน แต่ว่าตอนนี้มาดูนะคะ ก็คิดว่าสังเกตก็อาจจะเป็นลูกรัง แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เวลามาขุดจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็เลย พากันไปหาบ่อแล้วเมื่อกี้นะได้แล้วนะคะ เราก็จะย้ายไปบ่อนั้นนะคะ แต่บ่อนี้น้องก๊อฟก็จะแต่งให้นะคะ แต่งบ่อให้คุณยายเขานะคะค่ะ ให้สวยงามนะคะ ค่ะเผื่อจะทำนาได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินนะคะ ดินที่ใช้สำหรับปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็มันมีดินเหนียวผสมอยู่ด้วย ถ้าเราเอาไปใส่ถนนเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะ มันไม่ผ่านค่ะ แต่ว่าตรงที่นิดไปดูเมื่อกี้นะคะ กับแมคโครแล้วก็เจ้าของที่อาจจะดีกว่านี้นะคะ เราก็จะย้ายแมคโครไปดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็แต่งบ่อให้นะคะ แต่งบ่อให้คุณยายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยย้ายไปบ่อที่เราไปดูมาเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ก็ไปกับน้องแพทนะคะ ไปรับที่บ้านโน่นนะคะ บ้านสามแยกพิทักษ์นะคะ ค่ะ บ่อดินแถวนี้ไม่ค่อยจะมีนะคะ ก็มาหาอยู่หลายวันเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็โชคดีนะคะที่คุณแม่เขาให้นะคะ คุณแม่เขาให้นะคะ คุณแม่บอกว่าค่ะ อยากได้ที่นานะคะ ปรับให้ต่ำลงนะคะ ก็ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นลูกรังไหมนะคะ นี่ก็ให้น้องก๊อฟแต่งนะคะ แต่งคะนาให้นะคะ เสร็จแล้วเราค่อยย้ายไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะทำนาได้นะคะ ใส่ข้าวกอขอได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แต่ว่าทางนี้มันเป็นดินเหนียวนะคะ เป็นหน้าดิน เราก็ใช้ทำถนนไม่ได้นะคะเนาะเราก็เลยค่ะ ปิดบ่อแล้วก็จะย้ายไปนะคะ เรามารอติดตามชมว่าบ่อที่เราจะย้ายไปจะเป็นลูกรังไหมนะคะ ค่ะ ก็แต่งให้นะคะใกล้จะเสร็จแล้วแต่งบ่อก่อนเราค่อยย้ายรถนะคะ นี่ขุดแค่3รถนะคะ3-4รถเองนะคะ เป็นดินเหนียวแล้วก็เป็นหน้าดินก็เลยไม่เอานะคะ ปิดบ่อเลยเราก็จะย้ายไปเลยนะคะ โชคดีนะคะ ที่ไม่ไกลเนี่ยค่ะ มองไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ใช้รถเดินไปค่ะแมคโครจะเดินไปนะคะ ประมาณนี้ เราจะไปรอลุ้นกันว่าจะเป็นลูกรังไหมนะคะ ถ้าลูกรังไม่เยอะก็จำเป็นต้องไปหาบ่อใหม่นะคะ มาลุ้นกันเลยนะคะวันนี้จะได้บ่อลูกรังไหมนะคะร้อยแล้วนะคะ แต่งให้เรียบร้อยค่ะใหญ่แมคโครก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ไปดูก่อนว่ามีลูกรังไหมมาชมกันนะคะ รอลุ้นรอลุ้นค่ะเผื่อจะได้งานแต่ละที่ <laughs> ค่ะ แถวนี้นะคะ แถวลืมบองมันจะลูกรังมันไม่ค่อยมีนะคะ ไม่เหมือนแถวสรศรีนะคะห้วยน้ำเที่ยงนะคะ แถวนี้จะลูกรังไม่ค่อยมี แต่ลูกรังจะมีแถว คำพูทองแล้วก็พวกหนองลำพุกนะคะ สร้างแก้วนี่ประมาณ ค่ะในตำบลบ่อแก้วของลืมบองจะไม่ค่อยมีจริงๆนั่นแหละค่ะ ลูกรังหายากส่วนมากจะเป็นดินนะคะ ค่ะมาดูกันว่าจะมีไหมนะคะ เดี๋ยวให้น้องก๊อฟขุดดูก่อนนะคะ ว่ามีลูกรังไหม มาลองดูนะคะ โหหน้าดินทั้งนั้นเลย ขุดแต่ละที ก็ดูแต่ว่าใกล้ๆอาจจะมีนะคะ ก๊อฟดูก่อน มีลูกรังไหม หรือว่ายังไง ค่ะน้องกอบก็บอกว่าได้อยู่นะโอเคนะคะลูกรังก็ดีกว่าบ่อนั้นนะคะ ค่ะ ค่ะก็ดีไปนะคะเนาะโอ้โชคดีมากเลยนะคะที่คุณยายให้นะคะบ่อนี้นะคะ ค่ะ อ้าวรถดำไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปตามก่อนพี่ไปตามก่อน อ้วนมา จะได้ดูไงมันเป็นลูกรังไหมเนี่ย ค่ะ ดูก่อนนะคะเดี๋ยวพิสูจน์ดูก่อนนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง จากที่นิดมองนี่ก็ว่าลูกรังนะคะ แต่ไม่ลึกนะคะ พอได้ ลูกรังเม็ดเล็ก ค่ะ สวยๆนะคะ
ลูกรังสวยมากเลยนะคะโชคดีมากเลยนะคะที่ บ่อไม่ไกลจากที่เดิมนะคะแมคโครเดินมาก็ถึงแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ความร่วมมือมอบ บ่อลูกดินลูกรังสวยๆให้นะคะขอบคุณเจ้าของที่นะคะขอบคุณท่านอบต. สวัสดีค่ะ